สวัสดีครับ ผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร หรือว่าคุณปู่ซามูไร 100% พี่น้อง หรือว่าคุณตาซามูไร หรือว่าคุณตาซูโม่ Kobelco SK 120-1 หรือว่ามาร์คทรีนะพี่น้อง ตัวนี้เป็น LC ใบแท็กนั้น 70 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัวนะครับ แล้วก็โรลเลอร์ 2 ข้างบนอีก 2 นะครับ LC น้อง LC ยังโสดพี่น้อง ยังโสด ยังโสดครับ เปิดอยู่ที่ 52 หมื่น เป็น LC แล้วเทียบเท่า 200 เลยช่วงล่าง โรลเลอร์ข้างล่าง 7 ข้างบนอีก 2 เอา 52 หมื่นครับ ปั๊มเดิมเครื่องเดิม Kobelco ยูตันนี้ ท่านใดชื่นชอบก็ 0982723752 นะครับ แอร์เย็นไฟฟ้าเต็มนะครับ เอกสารใบบักย่อมพี่น้อง เอ้ย <laughs> เอกสารซื้อขายนะครับ สวดทรงองค์เอวได้ครับ ไฟฟ้าเต็ม เน้นที่ว่า LC นะตัวนี้ LC ครับ พร้อมลุยเลย แอร์เย็น ไฟฟ้าเต็ม ปั๊มเดิมเครื่องเดิมครับ สดสดร้อนๆ เลยพี่น้อง เอาไปลุยงานได้เลย 0982723752 4BD1 ครับ อีซูซุ 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 นะครับ หลอดไฟ LED ใบแท็ก 70 ไฟฟ้าเต็ม เดี๋ยวให้ดูนะพี่น้อง นะครับ ใบแท็ก 70 เลย พร้อมลุยน้อง พร้อมลุย 52 หมื่นครับ ต่อรองได้ ดูแท็กนะครับ แท็ก 70 เครื่องยนต์ไม่มีควันนะพี่น้อง รถอยู่บุรีรัมย์พี่น้อง 0982723752 ไฟไถวึบวับวึบวับนะครับ LC ก็เลยค่าตัวจะสูงหน่อย อ่ะ โซ่เต็มน้องโซ่เต็ม สปล็อกเก็ตเต็ม เฟรมไม่มีผุครับ ตัวเดินเกาหลีครับข้างหนึ่ง โอ้ตัวเดินเกาหลีสองข้างเลย แข่งขาปึ๊กครับนะ 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ